เอามามาคุณตาวิถีไทย เย็นนี้ทำอะไรสู่กินหรือนี่นี่นี่แกงอ่อมไก่ท่านผู้ชมแซ่บๆมื้อนี้เนาะ เออแซ่บๆคือเก่า อ่อมไก่ใส่มักผัก อ่อมไก่ใส่ฟักแซ่บๆมื้อนี้ เออ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีนี่ใส่เข้าไป แซ่บๆ เดี๋ยวให้มันเดือดๆจักน้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเสร็จแล้วนี่เห็นบ่นี่ เออใส่มะขามเปียกมะขามเปียกพร้อมเดี๋ยวพอมันเดือดจักน้อยแล้วเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิมาใส่อันนี้ ผักหอมใส่อันนี้ผักอีตู้แล้วก็ใส่เครื่องปรุงเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาเดี๋ยวฝากไว้แป๊บนึง คุณตาวิถีไทยไปเรียกก่อน
หั่นเลย เดี๋ยวแม่
เราจะทำหมี่เกี๊ยว
มีเกี๊ยวห่อยังเกี๊ยว
ยังเกี๊ยวอยู่ในห้อง
ฮะ
เกี๊ยวอยู่ในตู้เย็น
ห่อไหมล่ะให้ห่อให้เอ้า
ลืม ไปก่อนเลยครับ ทำไมรถไปไหนล่ะ ไปทำงาน ขอให้ คนบอกออกไปเลย คนละที่
เอา เอาปรุงก่อน
เมื่อกี้หนูมองหน้าน้องแล้วน้องตด ตอนนั้นหนูขึ้นเก้าอี้ไป
ติดแต่แม่เขาก็บอกเกี๊ยว บอกเกี๊ยวกุหลาบ
ต้องตัดเงินก่อน แม่ไม่เห็นอีก แม่อยู่คนนี้เปล่า อย่างเงี้ยเอ้า คนนั้นจะฟัง เลิก มันดูค่ะ เลิกแล้ว แต่พอมาเจอหนู
อืม
ตรงไหนทำไมที่ทำไมก็หนูบอกใช่เหรอแต่ทำหน้าตาหนูรู้ใจจริงหนูบอกไม่เห็นเห็นเลยหนูจะเป็นคู่กันวะ
อืม
มึงรู้จักเขาเหรอ รู้จักหาเลยกูเพิ่งมาสองวัน
ต้องตัดก่อนน้ำตาล ทำแบบนี้นะ ที่ไปขายตลาด
ได้
นี่ไงอย่างเงี้ยไปขายตลาด ข้างล่างอาจจะไม่ดี แต่ จะสวยไม่สวย
เอากินได้
เออ
เนื้อไม่หลุด
ใช่ แค่นี้ใช้ได้ พอไหมใช่ ต่อที่
อืม
เอากันเดี๋ยวจะทำ
เดี๋ยวมันหลุด
เดี๋ยวจะ ไม่มีทางเลย
มันดูมันดู
มันจะมือ มันจะให้ตักมันอีก
ให้กูยางให้สิบบาท
ไม่รู้ รู้
เนี่ยเห็นเขาทำ
ได้ เรางานงานศพจะทำแค่นี้ เอาเยอะแค่ไหน เอาสักเยอะออกมาทำไม่แค่ไหน
แซ่บแซ่บ
ตอนนี้ก็หมู
ขนมอ่ะถุงขนมกันนะกินกล้วยกิน
มันเป็นนะ
กล้วยกินไผ่กิน กัน ไอ้ที่หนู
ที่ใส่
เขาท
นั่นแหละนี่เลยยายจะทำแบบนี้เลยยายจะถามว่าจะเอาสวยแค่ไหนจะเอาสวยไม่สวย ยายถึงถามไง ว่าจะเอาสวยไม่สวย เรากลับมาโต๊ะมันกิน
ำอืม
ไปทำไว้นั่นกระโดด
เลือก
รถรับรอง
อยากไปข้าว
เหลือข้าวอะไร กินเยอะเลย
รถเราไม่รู้
อะไร
เออ
แม่ไปไหน
กลับบ้านแล้ว
ใครหาย
นะออกมาเลยทหาร ออกมาเลยทหาร
อะไรก็พูดไปทีมองหน้า
อะไร
ไม่ไปเรียกป้าดาวก็หันมามองหน้าหนูแล้วก็
แล้ว
เออหาไม่เลย เคี้ยวเลยเนี่ย
มันจะหลุด
ไม่รุดล้อเขาแกะนะไม่ไม่เลย ถ้าเป็นกุหลาบต้อง ให้มาไม่นานไม่ได้ ไม้ กุหลาบทำไงว่าจะไม่ได้นะ กุหลาบ กูไม่ถามมึงก็ได้ กูทำเองก็ได้วะ กูไม่ถามมึงเลยจำได้ไหม บอกกูจับได้ไหมไม่ถามมึงก็ได้ ก่อนมันร้านชาบูมาเลย ก็ลูก เห็นบอกลูก เอาทอดหรือเอา ต้ม กี่ชาม ร้อยเนี่ยต้มไปเลย ก็หมด สองชามเป็นหมัน แค่เรา เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอิ่มกันหมดชามเป็น อะไร ใส่เทปเปิด ที่นี่นะโอ้ยเจ็บ นั่งบันไดนั่งทำก๋วยเตี๋ยว เออ ไลน์บอกว่าสงสัยจะขี้
กลิ่นเริ่มหอมแล้วท่านผู้ชม กลิ่นเริ่มหอมแล้วเดี๋ยวเราสิใส่ผักอันนี้เข้าไปเนาะ ผักชีลาวกับผักบัวนี่นี่ผักชีลาวกับผักบัว ใส่เข้าไปเออแซ่บๆเขาบอกว่าใส่ตอนที่มัน กำลังเดือดๆนี่แหละอืมมันจังแซ่บแกงไก่ อืมขลุ่นบังหนูให้มันเข้ากันบังหนู เออยังแต่มักเผ็ดสดเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาพริกสดก่อนหาพริกสดก่อนเออเออเออ
บนบ้านต้อง
เดี๋ยวขึ้นไปหาพริกสดก่อนแป๊บนึงท่านผู้ชมรอแป๊บรอแป๊บ อันนี้ก็ให้มันสุกๆพอดีนี่นี่ให้มันสุกพอดีเดี๋ยวเอาผักบัวใส่เนาะ เดี๋ยวให้ผักบัวรอจักน้อยจักน้อยสักครู่สักครู่ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเราสิมาเอา มะเผ็ดนี่ก็ต้องใส่เป็นหน่วยเป็นหน่วยแซ่บๆ
บนบ้านสามถุง
เออเออเออ
ฉันไม่ยอมลืม ทำไม่เป็น
น้องไม่ใช่ร้านร้านนั้น
ร้านนั้นไหน
ร้าน
เขาทำแบบนี้ปุ๊บใส่ลงไปเลย
บอก กูเห็นทอดมาให้กิน
สุรพลฟู้ดอ่ะ
ไม่ใช่ ร้านที่มันไปดู ที่กูบอกอะไรที่ตัวรับมันฟังเสียงยังไง
อ๋อหนูไม่เคยห่อนะฮะ
ร้าน
หมูกระทะหนูไม่เคยห่อ
มันอยู่
เขาห่อเอง ที่มันห่อเป็น
ไม่ตลาดมีไหม
เออลูกอะไรไม่รู้นะ หนูไม่เคยห่อมันห่อเอง
ตลาด
หนูเห็นแต่มันตัด หนูเห็นแต่มันตัดเองหนูตัดแค่นั้นที่เหลือมันทำเอง ที่เหลือมันทำเอง อีปูทำ
โอ้ยเดือนเดียวลูก
แต่มันหา
มันเย็นกว่าเออมันสวย
เดี๋ยวมันเป็นได้ เหมือนเป็น จุดนิ่งกับ
เผ็ดเนาะท่านผู้ชมใส่เข้าไปลูกโดดลูกโดด ภาษาบ้านเฮาเรียกลูกโดดนะลูกโดด อ่าเผ็ดเผ็ด ต่อไปก็สิมาเห็ดใส่เครื่องปรุงบัดนี้ท่านผู้ชม แซ่บๆเครื่องปรุงบ้านเฮานี่ก็บ่มีหยังหลายดอกนะ นี่ปลาแดกนี่ใส่ปลาแดกแซ่บๆเนาะ ปลาแดกก็ใส่ปรุงเรียบร้อยแล้วแล้วก็เกลือเนาะมีเกลือ มีปลาแดกมีเกลือแล้วก็มี ผงชูรส หรือมีรสดีเนาะมีรสดีใส่เข้าไปแค่นี้แหละ ก็แซ่บแล้วเนาะเออ ไม่ต้องใส่อย่างหลาย ไม่ต้องใส่อย่างหลายแค่นี้แหละเดี๋ยวเราสิมาใส่กันเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ แซ่บๆคือเก่ามานี่ บ้านเฮานี่มันต้องมีต้องมีปลาแดกนะบ่มีปลาแดกบ่ได้ เออนัวๆต้องมีปลาแดกนัวๆนะ อ่า แล้วก็มีใส่รสดีเข้าไปในจักหน่อยนะ รสดีแซ่บๆหอมๆคุณตาวิถีไทยว่า อ่านี่ใส่ไปเลยนี่ใส่ไปเลยรสดีใส่ไปเลยนิดเดียว นะใส่หมดเลยอืม นี่เขาสิมาซิมเบิ่งเนาะท่านผู้ชม เอ้ยแกงอ่อมคุณตาวิถีไทยนี่ ยังบ่ได้เบิดได้ยังมีผักอีตู้อีกได้นำหลังนะท่านผู้ชมเอ้ย
อย่าทำมันนี้
ยังมีผักอีตู้ได้เออยังมีผักอีตู้ ใส่ผักอีตู้น้ำหลังอีกแซ่บๆ อันนี้เอาออกเนาะท่านผู้ชมเนาะมันหลายมันหลายมันยาวเฟื่อยไฟ เวลาตักใส่หม้อแล้วมันสิอันนั้น มันสิเคลือคล่าล้นหม้อไว้ง่ายๆไปเอาออกเอาออก อืม หัวจะไข่เนี่ยเอาออกมันหลาย อืม อืม มันเป็นจุ่มเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ใส่ไหม
รสดีใส่แล้ว อืม แซ่บๆอันนี้มะขามเปียกได้อย่าลงเป็นตับไก่ได้ท่านผู้ชมเอ้ยเพราะว่าตับไก่แซ่บเพิ่นว่ายำ <laughs> เออ ตับไก่แซ่บผงชูรสของที่นี่ไปทางไหน ไม่ได้เอาลงมา
นี่เด็ก
ผงชูรส เอออ่านี่นี่นี่ผงนัวผงนัว ใส่ผงนัวเนี่ยจักหน่อยตามสูตรเยาะพอเป็นพิธี ผงนัวพอเป็นพิธีนะอ่าแซ่บๆคือเก๋าเหมือนนี่ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที อืม แซ่บๆผักซีลาว อ่าและก็ ผักบัวผักบัวนะผักบัว แล้วก็มีหมักเอื้อหมักเอื้อเออบ่แม่นหมักเอื้อหมักฟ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 ัก ฟักเขียวอืมฟักเขียวเดี๋ยวเฮาสิมาซิมเบิ่งท่านผู้ชม เอาสิมาซิมเบิ่งเนาะ น้ำนัวขนาดใดท่านผู้ชมเอ้ย อืม อื้อหือ ยังบ่อยากเค็มปานใดเดี๋ยวเดี๋ยว อีสานบ้านเฮาเนี่ยมันต้องมีรส สิออกนัวๆเค็มๆจักหน้อย ต้องมีเกลือจักน้อยนี่นี่ เกลือเกลือปรุงรสจักน้อยเนาะเออ บาดนี้สิคือบาดนี้ท่านผู้ชม คือล่ะเนาะอืมแซ่บ ปิดท้ายรายการโดยพระอีตู้นะพระอีตู้นี่ บ้านเฮานี่แกงหน่อไม้แกงไก่แกงกบแกงเขียดแกงหยังนี่ถ้าบ่มีพระอีตู้อ่ะ มันรู้สึกว่าขาดอย่างจักอย่างหนึงนะท่านผู้ชมไหมเออแม่นอีหลีบ่ แม่นคุณตาวิถีไทยเว้าอืมเว้าถูกถูกต้อง แกงลาวๆเฮานี่อ้อมกบอ้อมเขียดอ้อมไก่เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอ้อมแล้วนี่ อ่าต้องมีบ่ผักอีตู้บ่ผักอีตู้กับผักสะแงงนะผักสะแงงได้คือกัน เดี๋ยวขออนุญาตซิมอีกจักหน่อยเนาะเบิ่งเนาะ อ่าบิดหูบ่ออกท่านผู้ชมเอ้ยอืมเอาปิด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 พอแล้วพอแล้ว อืม ท่านผู้ชมทางบ้านว่าเอาเข้ามารอไว้แหละเนาะ อืมเอาเข้ามารอไว้แหละแซ่บๆอืม เอาเข้ามารอไว้แล้ว อืม มีลูกโดดตักเข้าไปพระอีตู้แน่คนนะเอ้ย เข้าฮ้อนๆเนาะท่านผู้ชมเนาะสูตรน้ำโกโก้นี่เอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลิบรสมามากินแกงอ่อมไก่ใส่มักผักน้ำกันท่านผู้ชมมีผักซีลาวแล้วก็ดอกผักบัวเนาะมีมักเพชรกัดลูกโดดอีก น้ำลายแตกสว่าเลยมามากินข้าวแลงน้ำกันครับท่านผู้ชม
นะคะ